สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคกับดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเราจะมาดูการยกระดับแรงงาน upskill นะคะให้สามารถที่จะตอบโจทย์ อุตสาหกรรมในอนาคตในพื้นที่ อี อี ซี และทั่วประเทศไทยติดตามได้ในรายการวันนี้ค่ะ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม ชลบุรี สังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและโนว์ฮาวที่ทันต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรม โดยรับผิดชอบเขตพื้นที่ สาม จังหวัดได้แก่ ชลบุรี ปราจีนบุรี และสระแก้ว เป็นศูนย์กลางการดำเนินกิจกรรมด้านการพัฒนาฝีมือแรงงาน รวมทั้งการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และการแข่งขันฝีมือแรงงาน พร้อมทั้งประสานกับภาคธุรกิจ อุตสาหกรรมให้มีส่วนร่วม ในการพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อสร้างแรงงานที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในอนาคต
และด้านข้างดิฉันนะคะก็คือท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม ชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะผอคะ
สวัสดีครับ
สอบถามผอค่ะว่าภารกิจหน้าที่ของสถาบันแห่งนี้ค่ะ มีแนวทางในการที่จะฝึกอบรมยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีนะครับ มีภารกิจหลักในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ
ค่ะ
ให้กับประชาชนทั่วๆไปนะครับ แล้วยังรวมไปถึงการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน การรับรองความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็ตัวที่เรื่องของพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน สองห้าสี่ห้า ในตัวนี้เราก็ทางภารกิจของสถาบันเราก็ดำเนินการอยู่ครับครับ
อืมค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเราคาดหวังยังไงให้กับผู้ที่มาเข้ารับการอบรมในการที่จะไปต่อยอดยังไงบ้างคะท่านผอคะ
ครับ ในเรื่องของการ คาดหวังเนี่ย คือเราเนี่ย มีหลักสูตรที่รองรับ กับกลุ่ม ประชาชนทั่วไปนะครับ ทั้งแรงงานทั้งในระบบ
ค่ะ
และนอกระบบนะครับ ซึ่งเราจะ จัดการหลักสูตรเนี่ย กับทางสถานประกอบการเนี่ยเราก็ต้องมีการวิเคราะห์
อืมค่ะ
หาตลาดแรงงานนะครับ ให้ตรงกับความต้องการของ ของแรงงานที่จะเข้ามาสู่การฝึกอาชีพหรือว่าความต้องการของตลาดแรงงานนะครับ
ค่ะ
โดยเราที่จะวิเคราะห์ร่วมกันทั้ง ทำในเรื่องของหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เพื่อให้ตรงกับสถานประกอบการที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาค่ะ เราได้มีหลักสูตรที่น่าสนใจที่ว่ามีคนมาติดต่อขอเข้ารับการอบรมเนี่ยหลักสูตรเด่นๆของเรามีอะไรบ้างคะท่านผอ
ครับก็ต้องถ้าเกิดถ้าเกิดหลักสูตรที่น่าสนใจเนี่ยเราเป็นพื้นที่ในเขต อี ซี นะครับจังหวัดชลบุรีเรามี
อืม
เป็นหนึ่งในในยุทธศาสตร์ เอ ซี แล้ว
ค่ะ
สถาบันเราเองเนี่ยเราก็ จะเป็นหน่วยงานหลักที่จะต้องพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับ ในเรื่องของพื้นที่ อี ซีหรือกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายหลัก
อืม
อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เราหลักสูตรที่เราจะต้อง ฝึกเนี่ยมันก็จะต้องมีในเรื่องของ
อืม
ให้ตรงกับสถานประกอบการนะครับ
อืม
อย่างพวกหลักสูตรในเรื่องของ Automation Robot นะครับที่จะต้องพัฒนาพนักงานในสถานประกอบกิจการให้ตรงกับที่เขาต้องการ
ค่ะ
อย่างเรื่องของ เอ ไอ อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องพัฒนาในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
การใช้ ระบบ ไอ โอ ที
ค่ะ
Internet of Things นะครับตัวนี้ก็เอาไปใช้ในงานอุตสาหกรรมได้นะครับแล้วการประยุกต์ใช้ในเรื่องของ ใช้ โปรแกรม Power บี ไอ ตัวนี้
ค่ะ
มาใช้ในการจัดการบริหารจัดการนะครับอย่างในเรื่องของ ในเรื่องของเทคนิคอัจฉริยะหรือว่า
อืม
อย่างในส่วนของตรงนี้
ค่ะ
นะฮะหลักสูตรที่เราจะต้องทำก็เรื่องของ อย่างพวก อี วี อย่างเงี้ยนะครับมีความต้องการมากนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็จะเปิดให้กับผู้ที่ให้ความสนใจนะครับในเรื่องของตัวนี้นะฮะ อี วี เนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของการ การบำรุงรักษาของระบบไฟฟ้าของระบบ
อืม
อี วี
ค่ะ
แล้วครับแล้วก็จะมีการต่อยอดเป็นเรื่องของการ ทำสอนเกี่ยวกับ charger
อ๋อสำคัญเลยถ้าเกิดเป็นระบบ
นะครับ เพื่อ
อี วีค่ะ
ครับ เพราะทุกคนจะต้องรู้ในเรื่องของทั้งสองส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาหาหลักสูตรในส่วนตรงนี้ให้ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผมครับ
ทีนี้เนี่ยเราเป็นหน่วยในการฝึกอบรมแรงงานเพื่อสร้างแรงงานที่มีคุณภาพในการ upskill ต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
คนที่จะมาเป็นผู้ฝึกสอน คนที่จะมาดูในเรื่องของหลักสูตรต่างๆเนี่ยค่ะ เรา เรา เรามีทิศทางในการพัฒนาผู้ที่จะมาเป็นผู้ฝึกสอนในแต่ละหลักสูตรยังไงบ้างคะ
ในส่วนหนึ่งก็คือบุคลากรของสถาบันเองนะครับเราก็จะมีการพัฒนา
ค่ะ
ให้เขามีองค์ความรู้ทางด้านนี้ตลอดเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีนะครับส่วนที่สองเราก็
อืม ค่ะ
จะ มีความร่วมมือกับทาง สถาบันการศึกษานะครับ ทาง อาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านนี้
ค่ะ
เราก็จะมีการเชิญมาเป็นวิทยากรให้กับเราด้วยนะครับคือส่วนหนึ่งตอนนี้คือ วิทยากรของสถาบันอย่างเดียวก็อาจจะรองรับไม่เพียงพอ
อืม
อาจจะไม่ตรงตามความต้องการนั่นเราก็จะมีวิทยากรจากทางภาคเอกชนบ้างทางมหาลัยบ้างอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยเรานะครับแต่ทาง
ค่ะ อืม
บุคลากรของเราเราก็พัฒนาให้ทันอยู่ตลอดเวลานะครับ
ปลายเนี้ยมาสุดเข้าตัว connector ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน อ่ะโอเคลองดัดอีกฝั่งหนึ่งครับ
ทีนี้พูดถึงในเรื่องของเครือข่ายของเราบ้างค่ะ แน่นอนว่าการพัฒนากำลังแรงงานเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ตลาดแรงงาน หน่วยงานภาครัฐก็ถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนต่างๆ อย่างเช่นที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วเครือข่ายที่เป็นในเรื่องของภาคเอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมกัน
ครับ
สร้างหลักสูตรต่างๆ ในเรื่องของการสร้างแรงงานหรือว่าองค์ความรู้ที่มีคุณภาพให้กับคนที่เข้ามาอบรมเนี่ยค่ะเราเราเรามีเครือข่ายยังไงบ้างคะผอ
ครับ ครับ เรามีเครือข่ายเนี่ยนอกจากสถาบันการศึกษาแล้วนะครับ
ค่ะ
ในสถานประกอบการเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายในในเรื่องของภาคเอกชนในสถานประกอบการเรามีการฝึกอบรม
อืม
ให้กับพนักงานเขาเนี่ยโดยที่ไปที่ออนไซต์เลยไม่ต้องมาที่สถาบันก็ได้
ค่ะ คือลงพื้นที่ไปที่เขาเลยอืม
ลงพื้นที่ไปเลยครับ ก็ไปฝึกให้เขาในในพื้นที่เลยเขาก็เตรียม
ค่ะ
พนักงานของเขานะครับตามหลักสูตรที่เขาต้องการนะครับสองก็คือเรามีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกัน
อืม ค่ะ
นะครับมีความต้องการเนี่ยว่าพนักงานเขาต้องการหลักสูตรประเภทนี้
อืม
เขาก็จะส่งคนเข้ามาโดยวิเคราะห์หลักสูตรร่วมกับเรานะครับ
ค่ะ
โดยแล้วเราก็ขออนุมัติหลักสูตรตัวนี้จัดทำหลักสูตรเพื่อฝึกให้ตรงกับความต้องการกับพนักงานในสถานประกอบการตรงนั้นเลยนะครับ
อืม
ส่วนที่สามเนี่ยที่เราจะร่วมอีกอย่างนึงก็คือว่าไอ้ตัวที่พรบที่ผมบอกพรบส่งเสริมสองห้าสี่ห้าเนี่ย
ค่ะ
เราให้สถานประกอบการเนี่ย พัฒนา พัฒนาของเขาเองเลย
อืม
นะครับโดยที่เขาจะยื่นมายื่นหลักสูตรมาที่ที่ที่เราเป็นนายทะเบียน
อืม
พอเราอนุมัติหลักสูตรเขาดำเนินการฝึกนะครับตั้งแต่หกชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเขาก็สามารถดำเนินการฝึกได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
ฝึกได้เลยในส่วนตรงนี้พอเขาฝึกมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับมีค่าใช้จ่ายมีส่วนที่เขาต้องนั่นอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เขาเอามาลดหย่อนภาษีได้
อืม
นะครับอย่างค่าใช้จ่ายในเรื่องของวิทยากร
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในเรื่องของวัสดุฝึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เขาทำค่าใช้จ่ายมาแล้วมายื่นกับเรา แล้วเขาก็เราอนุมัติว่าเออเขาเป็นค่าใช้จ่ายนั้นแล้วก็ เขาสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ
คือเป็นลักษณะของการอำนวยความสะดวกให้สถานประกอบการเนี่ยเห็นความสำคัญของการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานให้สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของเขาได้
ครับ ครับในส่วนตรงนี้
และที่สำคัญเนี่ยเขายังมีบทบาทในเรื่องของการที่จะ คิดหลักสูตรเพื่อให้มันตรงตามความต้องการโดยที่มีทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีเนี่ยทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนจดทะเบียนขึ้นไปแล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ นายทะเบียน ครับ ครับผม
คืออำนวยความสะดวกในการที่จะสร้างแรงงานที่มีคุณภาพ
ครับ
upskill คน
ครับ
ให้สามารถตอบโจทย์ของสถานประกอบการที่เขาต้องการงานที่มีคุณภาพได้ด้วย
ใช่ครับครับ
ทีนี้อีกหนึ่งความสำคัญของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีเนี่ยก็คือการสร้างมาตรฐานพวกใบ license ต่างๆ
ครับ
อ่าให้เขาสามารถมีเหมือนใบประกอบวิชาชีพเนี่ยค่ะ
ครับ
ออกไปทำงานได้ เพราะว่าดิฉันได้ไปดูในส่วนของไฟฟ้า ก็จะมีไฟฟ้าหนึ่งไฟฟ้าสอง
ครับ ครับ
อันนี้ค่ะอยากให้ท่านผอได้พูดถึงความสำคัญของการที่เรามีมาตรฐานในการเหมือนการันตีคนที่จบจากสถาบันเราไปอะค่ะ
ครับ คืออ่าการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยก็เป็นภารกิจที่ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสาม
ค่ะ
ทำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่อยากจะเชิญชวนก็คือว่าเราฝึกอบรมแล้ว
อืม
เรามีความรู้แล้วเรามีความสามารถแล้ว
ค่ะ
เราก็อยากให้มาทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ
อืม
เพราะตัวมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่ง อพอผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเนี่ย พนักงานที่ได้แล้วเนี่ยสามารถ เอาไปยื่นกับบริษัท
อืม
นะครับ
ค่ะ
ใน จะได้ค่าจ้างตามตามมาตรฐาน
อืม
ตามมาตรฐานที่กรมกำหนดไว้ว่าเออคุณผ่านมาตรฐานชั้นนี้แล้วนะ ค่าจ้างคุณต้องได้ขนาดนี้นะครับ
อืมค่ะ
เป็นข้อการันตีได้ว่าเออคุณมีความรู้มีความสามารถได้ตามมาตรฐานนะครับ
อืม
แล้วก็ ทางบริษัทก็จะ มีการถ้าเกิด จะปรับค่าจ้างเนี่ยก็เอาตัวนี้เป็นเหตุผลในการนั่นได้นะครับ
ค่ะ อืม
และผมว่ามันเป็นตัวการันตีว่าเรามีความรู้ความสามารถ ที่ผ่านมาตรฐานแห่งชาติได้ชัดเจนนะครับ
คือแน่นอนว่านายจ้างเองก็สบายใจได้แรงงานที่มีคุณภาพได้รับการการันตีด้วยแสดงว่าฝีมือคนนี้เป็นฝีมือที่เขาเรียกว่าได้รับมาตรฐานละ
ครับ ครับ ครับ
อ่าไปทำงานด้วยมีความสุขด้วยไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างมาตรฐานในเรื่องของแรงงาน
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยในส่วนของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีนะคะเรามองอนาคตเนาะในการที่เราจะเป็นสถาบันในการสร้างคนที่มีคุณภาพตอบโจทย์ตลาดแรงงานในพื้นที่ อี อี ซี ก็ดีหรือว่าทั่วประเทศไทยก็ดียังไงบ้างคะ
ครับนี่แหละครับตัวตัวที่ว่าทางจังหวัดชลบุรีเนี่ย เป็นเป็นเขต อี ซี นะครับ
ค่ะ
แล้ว เป็น เป็นจุดยุทธศาสตร์หลัก ในการพัฒนาในด้าน อี ซี อ่าแล้วก็ อุตสาหกรรมหลัก สี่จุดศูนย์
ค่ะ
นะ สถาบันเองเราก็จะเป็นหน่วยที่ที่จะพัฒนากำลังคนโดยที่เราจะพัฒนาคนให้มีคุณภาพนะครับ โดยให้ทันกับเทคโนโลยีนะครับให้ทันกับ
อืม
สถานการณ์ในโลกปัจจุบันนะครับ เราก็ต้องต้องมาพัฒนาในเรื่องของบุคลากรของเราเนี่ยให้ทันสมัยทันเทคโนโลยี ส่วนหนึ่งก็คือ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะฝึกให้กับ ผู้ที่จะเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับที่ทันสมัยและทันเทคโนโลยีครับครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้ก็กลายเป็นว่าต่อจากนี้ไปสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีเนี่ยก็จะมองในเรื่องของการตอบโจทย์
ครับ
ของภาคธุรกิจในอนาคต
ครับ
เอ ไอ ยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเพื่อที่จะสร้างเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์กับสถานประกอบการต่างๆรวมถึง
ครับ ครับ ครับ
up skill ให้เห็นความสำคัญของการมีมาตรฐานในการทำงานด้วย
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นใจความสำคัญของสถาบันของเรา
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านผอ.ได้ฝากถึงสถาบันของเราค่ะสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการที่จะมาอบรมนะคะพัฒนาฝีมือแรงงานรวมถึงการ
ครับ
up skill ให้สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับก็อยากฝากถึงทั้งประชาชนและแรงงานที่ต้องการพัฒนาตัวเองนะคือผมว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ย การพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ทักษะเพิ่มขึ้นเนี่ย เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด หรืออยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะครับ ก็ ถ้าคุณมีความพร้อม นะครับ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะจะพัฒนาอาชีพ นะครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีเราเนี่ย ก็มีความพร้อมที่จะ พัฒนาคุณให้มีทักษะอาชีพสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เราพร้อมที่จะ ทำให้คุณมีอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆนะคะที่มาให้มุมมองเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองในเรื่องของฝีมือแรงงานแล้วก็การยกระดับนะคะภาคอุตสาหกรรมให้สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ขอบพระคุณมากค่ะผอ.
ครับ ครับครับ
ค่ะ
พอเราดัดเข้าโค้งปุ๊บอ่าปกติดัดครั้งแรก เห็นไหม ลงเห็นไหม หลังมิดตัวนี้อ่ะดูตัวนี้ตัวนี้เป็นนะตัวนี้ดัดในลักษณะของ สี่จุดห้า นิ้วจาก center center ศูนย์กลางมันอ่ะกว้างออก พอกว้างออกปุ๊บมันลงไม่ได้มันติดขอบ fender มันก็ได้หลัง สวัสดีครับผมวีระทิพย์ธนการครับเป็นวิทยากรของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีนะครับวันนี้จะมีการฝึกอบรม ช่างไฟฟ้าในอาคารระดับที่สองนะครับเป็นการยกระดับช่างไฟฟ้าในอาคารระดับหนึ่งขึ้นมาปัจจุบันนั้นกรม กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้กำหนดมาตรฐานและกำหนดว่าอาชีพช่างไฟฟ้าในอาคารนั้นเป็นอาชีพที่จะต้องได้รับการรับรองความรู้ความสามารถถึงจะปฏิบัติงานได้นะครับในระดับหนึ่งก่อนแต่ว่าช่างพี่ๆข้างหลังนี้เป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบฝีมือแรงงานระดับหนึ่งแล้วมายกระดับฝีมือแรงงานเป็นระดับสองนะครับมาตรฐานการฝึกยกระดับของเราทางกฎหมายกำหนดไว้ว่าการทำงานปฏิบัติงานด้านไฟฟ้านั้นช่างต้องมีใบรับรองความรู้ความสามารถอย่างน้อยในระดับที่หนึ่งนะครับซึ่งกฎหมายกำหนดแล้วแล้วมีโทษด้วยนายจ้างผู้จ้างงานช่างไฟฟ้าไปปฏิบัติงานแล้วไม่มีใบอนุญาตนั้นจะโดนปรับเป็นโทษสูงสุดถึง สามหมื่น บาทและช่างไฟฟ้าที่รับงานโดยไม่มีใบอนุญาตนั้นจะถูกปรับ สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสพลสามชลบุรีนั้นได้สร้างมาตรฐาน ปัจจุบันเราเน้นที่จะสร้างมาตรฐานสูงขึ้นในระดับที่สอง อย่างเห็นที่ภาพข้างหลังนะครับ เป็นการฝึกในระดับที่สอง เป็นการดัดท่อ อี เอ็ม ที นะครับ ซึ่งจะใช้งานในการ ในอาคารในโรงงานเป็นส่วนใหญ่ ส่วนในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนั้น เราจะใช้ช่างในอาคารระดับหนึ่งนะครับเป็นหลัก ตอนนี้ช่างไฟฟ้าในอาคารระดับหนึ่งนั้นแม้ว่ากฎหมายบังคับแค่ระดับหนึ่งนั้น แต่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราได้ยกระดับฝีมือ เพราะว่าการทำงานจริงเนี่ยมีความซับซ้อนมากกว่าช่างไฟฟ้าในอาคารที่เดินสายทั่วไปนะครับ งานท่อก็เป็นงานสำคัญ งานวงจรสามเฟสก็เป็นการสำคัญ ตอนนี้เนี่ยเราพยายามโดยเฉพาะอย่างยิ่งสพลสามชลบุรีเนี่ยได้ทำยกระดับเปิดระดับสองในเกือบทุกสาขาที่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับสองก็จะมีงานที่ซับซ้อนขึ้น เป็นการวัด แล้วก็ยกระดับฝีมือแรงงานให้สูงขึ้น แล้วก็ข้อสำคัญ ผู้ที่ผ่านการทดสอบฝีมือแรงงานในระดับสองนั้นจะได้ค่าจ้างที่สูงขึ้นด้วยนะครับตามกฎหมายกำหนดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากเชิญชวนนะครับ ท่านช่างแล้วก็ ผู้มีความรู้ที่ได้ผ่านการทดสอบไฟฟ้าระดับหนึ่งแล้วมาติดต่อสพลใกล้บ้านนะครับ ทุกจังหวัดนะครับมีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัดนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องมาที่ชลบุรี ไปติดต่อใกล้บ้านได้เลย เขาสามารถมีหลักสูตรดีๆ ให้ท่านยกระดับฝีมือแรงงานได้ทุกจังหวัด ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ พวกเราผ่าน การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานช่างไฟฟ้าในอาคารระดับหนึ่งมาแล้ว แล้ววันนี้เรามาเรียนช่างไฟฟ้าในอาคารระดับสอง อันนี้เรามาดูว่าเราจะเรียนเพิ่มเติมและได้ความรู้อะไรมากขึ้นกว่าระดับหนึ่งนะครับ อาจารย์จะเริ่มจากวงจรไฟฟ้าที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่าตู้คอน sumer ของเรานั้นเนี่ยนอกจากมีเบรกเกอร์แล้วเนี่ยจะมีตัว ตัวควบคุมวงจรอยู่สามชุด อันนี้เป็นไฟสามเฟสนะเป็น ซี บี หนึ่ง นะครับ เป็นเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ อธิบายวงจรคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นไฟสามเฟสจะควบคุมมอเตอร์ นะครับ มอเตอร์นี้เป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับ เราต้องนะครับทำวงจรมอเตอร์สามเฟสตัวนี้นะครับหนึ่งวงจรนะครับตามแบบนะครับ ตัวที่สองนั้นจะมีความ หลอกซับซ้อนอยู่ในตัวนิดหนึ่งนะครับ เป็นวงจรควบคุม photo switch photo switch ก็คืออุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่ทำงานตามแสงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตกมันทำงาน พระอาทิตย์ขึ้นมันดับเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีตัวนี้แต่ มีเงื่อนไขในแบบของเรา ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าหน้าถ้าเราต่อแล้วไม่ดูแบบเราจะต่อผิดทันทีนะครับจะต้องมีเงื่อนไขคือควบคุมด้วยสวิตช์ปกติได้ด้วยคืออยากเปิดตอนไหนก็เปิดได้นี่คือเงื่อนไขนะครับวงจรนี้อีกหนึ่งวงจรวงจรที่สองวงจรที่สามครับคืออะไรวงจรที่สามคือ วงจรอ่าอันนี้วงจรที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ควบคุมไฟตัวนี้ไฟตัวนี้เนี่ย ถ้าชาวบ้านบ้านเล็กๆก็จะเรียกว่าสวิตช์สามทางเนาะเปิดบันไดจากบันไดด้านข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วปิดไฟบันไดได้ แต่ว่าในโรงงานอุตสาหกรรมมันไม่สามารถหรือในอาคารอาคารใหญ่ๆมันไม่สามารถมีเปิดปิดแค่สองทางนี้มันอาจจะไปเปิดปิดในจุดนู้นเช่นอาคารนี้ไฟด้านหลังนะครับเปิดอยู่เราอยู่ด้านหน้าเราสามารถปิดไฟได้หรืออยู่กลางอาคารปิดไฟได้เพราะฉะนั้นจะมีจุดปิดไฟมากกว่า สามจุดนะครับสามจุดเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปิดไฟตรงไหนก็ได้เราจะกลับไปออกอาคารไม่ใช่ต้องเดินไปที่หลังอาคารมันจะมีปิดข้างหลังปิดตรงกลางหรือปิด ด้านทางออกของอาคารได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราเรียกว่าสวิตช์สี่ทางนะครับก็จะมีวงจรให้เดินผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ตัวที่สามตัวที่สี่วงจรสุดท้ายก็เป็นปลั๊ก นะครับ power ปลั๊กตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กแต่ว่า ถ้าเราปกติเราอาจจะหลงลืมแต่ว่านี่เป็นไฟสามเฟสเราต้องกำหนดสีของสายไฟให้ถูกต้องด้วยนะครับอันนี้เป็นวงจรที่เราจะต้องเดินในไฟฟ้าระดับสองเพิ่มขึ้นความยากของไฟฟ้าระดับสองเมื่อเทียบกับระดับหนึ่งนั้นยากกว่า ห้าเท่าทีเดียวนะครับเพราะอะไรท่อที่เราใช้ในระดับหนึ่งเป็นท่อ พี วี ซี เนาะเราดัดด้วยความร้อนมันดัดง่ายแต่ท่อในระดับสองเนี่ยเป็นท่อ อี เอ็ม ที เป็นท่อเหล็กบางเราต้องดัดด้วย bender นะครับแล้วมีการดัดข้ามคานอุปสรรคด้วยจำลองนะครับมีออฟเซ็ตลงด้วยนะครับมีออฟเซ็ตลงด้วยนะครับเหล่านี้นะครับมันจะยากขึ้นจากระดับสองเป็นเป็นอย่างมากนะครับจะดูว่าอันนี้ดัดปีกนกนะครับขนาดเล็กจะดัดยากมากนะครับอันนี้คือมาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานถ้าคุณสอบผ่าน การทดสอบฝีมือแรงงานนี้คุณไปทำงานได้เลยนะครับอาจารย์เชื่อมั่นว่าทุกที่รับคุณหมดนะครับเดินรางใน วายเว นะครับการเก็บสายต่างๆนะครับให้ครบถ้วน อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของการที่เรามาศึกษาไฟฟ้าในอาคารระดับสองเปรียบเทียบกับระดับหนึ่งนะครับ
ในส่วนของการ upskill ช่างไฟฟ้าในอาคารระดับสองนะครับก็เป็นการเพิ่มความรู้ความสามารถทักษะนะครับหรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับจากการอบรมในครั้งนี้ครับแล้วก็ตัวผมนะครับเป็นครูที่สถาบันอาชีวะครับก็จะนำความรู้ทักษะเทคนิคหรือประสบการณ์ตรงนี้ครับไปพัฒนาความรู้ความสามารถของเด็กนักเรียนนะครับให้นักศึกษาของเรานะครับจบไปมีประสบการณ์ มีประสิทธิภาพและมีงานทำครับแน่นอนครับว่ารอบการเปิดอบรมของสถาบันนะครับจะจะมีรอบที่จำนวนจำกัดเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ที่เราได้มีโอกาสได้มาฝึกอบรมความรู้ทักษะตรงนี้ครับแน่นอนครับว่าบริการเราดีทุกระดับประทับใจเลยครับเครื่องมืออุปกรณ์อะไรครบครันทุกอย่างครับ
สวัสดีครับผมทำงานอยู่บริษัทเคอรี่สยามซีพอร์ตครับตำแหน่งช่างไฟฟ้าครับเห็นเขาเปิดรับสมัครก็เลยสมัครเข้ามาครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกครับ ของระดับสองครับเพื่อนำทักษะไปใช้ในองค์กรครับได้เยอะครับเพราะว่าแนวข้อสอบมันค่อนข้างยากแล้วก็นำกลับไปใช้ในองค์กรได้เยอะแยะครับไป ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ครับเพราะว่าเรามีใบ cert ไปด้วยครับก็อยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ดูครับแล้วก็นำกลับไปใช้ได้เยอะแยะครับ
ก็อยากจะขอฝากเชิญเชิญ ให้พพี่น้องผู้ใช้แรงงานหรือผู้ว่างงานนะครับ ถ้าต้องการฝึกอาชีพนะครับพัฒนาอาชีพ ก็ติดต่อได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีนะครับเพราะว่าเรา มีการพัฒนาทักษะอาชีพทางเรื่องของหลายๆด้านนะครับรวมถึงรวมถึงการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานการรับรองความรู้ความสามารถนะครับเรา สามารถดำเนินการได้ทุกวันนะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ ห้าหรือติดต่อทางเว็บไซต์ของสถาบัน พัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีได้ครับขอบคุณครับ
วันนี้เราได้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานที่ไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานไทยเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ทางรายการขอขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรีที่เปิดบ้านให้เราได้เรียนรู้ และหวังว่าผู้ชมจะได้รับแรงบันดาลใจในการพัฒนาศักยภาพของตนเองเช่นกันค่ะ